สิ่งที่คนอื่นทำสะท้อนเขาไม่ใช่เรา ไม่ใช่คุณค่าของตัวเรา หลายครั้งที่เราถูกตำหนิ ถูกใส่ร้าย หรือถูกปฏิบัติไม่ดี เรามักเผลอคิดว่า เพราะฉันไม่ดีพอ แต่ความจริงคือ การกระทำของคนอื่น สะท้อนตัวเขาไม่ใช่คุณค่าของตัวเรา หนังสือ LetthemTheory ย้ำชัดว่า เวลาคนแสดงพฤติกรรมไม่ดีกับเรา นั่นคือภาพสะท้อนของโลกภายในเขาเอง ไม่ใช่บทพิสูจน์ว่าเราด้อยค่า การเข้าใจเรื่องนี้ทำให้ใจเราสงบขึ้นอย่างมาก แทนที่จะโกรธหรือเก็บทุกคำพูดมาเป็นบาดแผล เราจะสามารถมองด้วยสายตาใหม่ว่า นี่คือสิ่งที่สะท้อนเขาไม่เกี่ยวกับคุณค่าของฉัน เมื่อแยกแยะได้แบบนี้ เราจะไม่ปล่อยให้คนอื่นมากำหนดอารมณ์ หรือคุณค่าของชีวิตเรา แนวทางในการปฏิบัติคือ ทุกครั้งที่เผชิญคำพูด หรือการกระทำที่ทำให้เจ็บใจ ให้หยุดแล้วบอกตัวเองว่า นี่ไม่ใช่ความจริงของฉัน แต่มันคือโลกจริง ๆ ของเขา จากนั้นเลือกตอบสนองอย่างสงบ ไม่จำเป็นต้องโต้กลับทุกครั้ง และหันมาใช้พลังไปสร้างสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตเราแทน เพราะในที่สุดแล้วสิ่งที่คนอื่นทำคือการบอกเล่าเรื่องราวของเขา แต่สิ่งที่เราตอบสนองคือการบอกเล่าเรื่องราวของเราเองค่ะ